ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีใบไม้ปลิดปลิวจากลมเบาๆในยามบ่าย มีชายหนุ่มสหายสองคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน แสงแดดจากพระอาทิตย์ที่ส่งลงมาบนพื้นดิน ไม่ได้ทำให้แสงสว่างในความรักของพวกเขามันถูกบดบังไปแม้แต่น้อย วันพรุ่งนี้ มีงานลอยโคมที่วังหลวง เจ้าจะไปกับข้าหรือไม่สหาย ข้าก็ต้องไปกับเจ้าสิ งั้น เจ้ามาพบข้าที่หน้าหมู่บ้านในยามพระอาทิตย์ตกดิน ข้าจะไปคอยเจ้าอยู่ที่นั่น 1,000 ปีผ่านไป ชื่อของผมคือหวงจือ ผมเป็นจิ้งจอกหางขาวที่เฝ้ารอคอยสหายรักกลับมา หลังจากคืนวันลอยโคมที่ข้าศึกบุกมาตีเมืองหลวง ผมก็ไม่ได้เจอกับหุยฟางอีกเลย เขาหายไปตั้งแต่วันนั้น เราจากลากันโดยที่ไม่ได้บอกกล่าว จึงทำให้ความรักระหว่างเราสองคน มันเหลือเพียงความเจ็บปวดที่ฝังลึกอยู่ในใจของผม ทุกอย่างบนโลกมันล้วนเปลี่ยนแปลงไป ผม ยังคงเฝ้ารออยู่ที่เดิมที่เรานัดกันในคืนนั้น แต่ทั้งหมดมันก็เป็นเพียงแค่ฝันลมๆแล้งๆ เมื่อผมรอหุยฟางบนโลกมาแล้วเป็นพันปี รอวันที่หุยฟางจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง หลังที่เขาได้จากไปแบบไม่มีวันหวนกลับ ข้าอยู่บนโลกนี้มาแล้ว1,000 ปี ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่คิดถึงเจ้า ขอให้เบื้องบนส่งเจ้าลงมาเถิด ผมได้แต่ภาวนาในเบื้องบนเห็นใจในความรักที่ผมมีต่อหุยฟาง ปี 2020 ไชน่าทาวน์ ขอโทษครับ ผมไม่ทันได้มอง ไม่เป็นไรครับ ดูเหมือนว่าสวรรค์จะฟังคำปรารถนาของผมแล้วครับ คุณไม่เป็นไรนะ เขายังคงเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นไม่เคยเปลี่ยนแปลง เจ้าจำข้าได้หรือไม่หุยฟาง ผมถามออกไปด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันในใจ ครับ ข้ารอเจ้ามาตลอด ไม่คิดว่าจะได้เจอเจ้าอีก คุณครับ เหมือนคุณจะจำคนผิดแล้วนะครับ ผมไม่ใช่หุยฟางที่คุณตามหาหรอก เขาเดินถอยออกไปหนึ่งก้าว ดูเหมือนว่าจะตกใจอยู่ไม่น้อย ไม่แปลกหรอกครับ ที่เขาจะจำผมไม่ได้ นี่ก็ผ่านมาเป็นพันปีแล้ว แถมยัง เกิดใหม่อีก ยิ่งเป็นแบบนั้น มันกลับยิ่งทำให้ใจของผมเจ็บไปมากกว่าเดิม ที่รับรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆผม แต่ผมทำอะไรไม่ได้เลย ไปก่อนนะครับ ขอโทษอีกครั้ง เขาบอกลาผมแล้วเดินจากไป หุยฟางพาร์ท หลังจากที่เจอชายประหลาดคนนั้นที่หน้าห้าง ผมก็ชอบฝันอะไรแปลกๆ เหมือนผมตกเข้าไปอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่น มีโคมลอยมากมายอยู่ท่ามกลางเมืองหลวง แถมยังเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นเป็นสหายที่รักในฝันอีก หรือผมจะคิดมากไปกันนะ 10 นาฬิกา บ้านหวงจือ แล้วเจ้าจะเอาอย่างไรต่อล่ะ ลั่วหยาง สหายจิ้งจอกหางขาวที่อยู่บนโลกนี้มา 2,000 ปีได้เอ่ยขึ้น ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้หุยฟางจำข้าได้ ตอนนี้ผมเองก็หมดหนทางแล้วจริงๆ ข้าว่าท่านคงต้องไปขอความช่วยเหลือจากเทพธิดาความฝันและอดีตชาติแล้วล่ะ คุณชายจะให้ป้าเอาข้าวไปให้เลยไหมคะ คุณป้าแม่บ้านเธอได้เอ่ยถามผมขึ้นอย่างเป็นห่วง ด้วยความที่โลกนี้มันผ่านมา 1,000 ปีแล้ว สรรพนามที่มนุษย์ใช้เรียกกันมันก็เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ผมจึงต้องเริ่มปรับตัวให้เข้ากับพวกเขา จะมีพูดแบบเดิมก็แต่คนที่อยู่ด้วยกันมานานอย่างลั่วหยาง และคนที่มาจากยุคเดียวกันเท่านั้น ไม่เป็นไรครับคุณป้า เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกพอดี 11 นาฬิกา โลกแห่งความฝัน เจ้ามาถึงที่นี่ เจ้ามาหาข้า มีเรื่องอะไรด่วนงั้นเหรอ เทพธิดาความฝันและอดีตชาติได้เอ่ยขึ้น เมื่อเห็นผมเดินเข้ามา ข้าอยากให้ช่วยเรื่องหุยฟาง ผมเอ่ยขอร้องออกไปอย่างจริงใจ ตอนนี้เขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่อยู่บนโลกเท่านั้น เจ้าจะต้องสนใจอะไร แต่เขาคือคนที่ข้ารัก และเฝ้ารอมาเป็นพันปี ครั้งนี้เขาได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ท่านจะให้ข้าปล่อยโอกาสที่เฝ้ามานานแสนนานอย่างนี้ไปอย่างนั้นเหรอ หวงจื่อ เหล่ามนุษย์ ไม่ได้อายุยืนยาวเหมือนกับพวกเจ้านะ เธอทำพูดพร้อมกับมองมาทางผมด้วย เธอมองด้วยสายตาที่ห่วงใย ข้ารู้ ผมรู้ดีว่าต่อให้เขากลับมา แต่ก็ต้องจากไปอีกครั้ง ในขณะที่ผมอยู่ต่อบนโลกใบนี้ไปอีกเป็นพันปี แต่อย่างน้อยผมก็อยากจะให้ชีวิตอยู่กับคนของผมที่ผมรัก แม้เวลานั้นมันจะสั้นเท่าไหร่ก็ตาม ฮ่า ข้าละเหนื่อยใจกับเจ้าจริง ข้าจะช่วยเท่าที่ความสามารถของข้าจะช่วยได้ก็แล้วกัน บุญคุณนี้ข้าจะไม่มีวันลืม2 สัปดาห์ต่อมา หุยฟางพาร์ ผมฝันถึงคืนลอยโคมนั้นมา2 อาทิตย์แล้ว เรื่องราวมันเริ่มประติดประต่อได้มากขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนเป็นเรื่องราวของคนที่ชื่อเหมือนผม หน้าตาเหมือนกันเป๊ะอย่างกับคนเดียวกัน กำลังเดินเล่นอยู่กับผู้ชายที่ชื่อห่วงจือท่ามกลางแสงจันทร์ พวกเขาสองคนดูมีความสุขมากมายเหลือเกิน แต่ทำไมผม ถึงรู้สึกเศร้า และความฝันนั้น ทั้งๆที่มันก็มีแค่เพียงเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันนะ ทำไมผมถึงได้มีความรู้สึกผูกพันกับคนสองคนนั้นแปลกๆ 9 นาฬิกาห้างสรรพสินค้า วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับลด 25% เมื่อซื้อ2ตัวของกำลังจะหมดแล้วนะครับลูกค้าทุกท่าน เสียงประกาศจากร้านขายเสื้อแบรนด์หนึ่งได้ดังขึ้น จนผมต้องหันไปมองมันคือเสียงของหุยฟางคนที่ผมตั้งใจจะมาหา คุณลูกค้าจะรับกี่ตัวดีครับ พนักงานร้านเอ่ยขึ้นอย่างยิ้มแย้ม ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีรอยยิ้มของเขามันก็ยังสดใสดังดวงตะวันมาตลอด ผมขอ2ตัวครับ พอดีทางร้านมีโปรโมชั่นสลักชื่อที่ปกด้วยคุณลูกค้าสนใจสลักไหมครับ เขา ยังคงเอ่ยถามด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มเช่นเดิม ตัวหนึ่งผมขอสลักว่าหุยฟางส่วนอีกตัว เป็นหวงจือ หุยฟางชะงักไปเล็กน้อยแต่เขาก็ยอมทำตามที่ผมบอกแต่โดยดี รอสักครู่นะครับ นี่ครับเสื้อของคุณส่วนนี่บัตรของคุณครับ ผมว่าพร้อมกับยื่นถุงเสื้อตัวที่สลักชื่อหุยฟางไปให้เขา ครับ มันเป็นของคุณหุยฟาง ขอบคุณนะครับ หุยฟางก้มหัวให้ผมเล็กน้อยเป็นเชิงขอบคุณ 18 นาฬิกาบ้านหวงจือ ข้าหมดหนทางแล้วจริงๆลั่วหยาง ขนาดใช้นิมิตฝันหุยฟางก็ยังจำไม่ได้อยู่ดี ผมเอ่ยขึ้นปรับทุกข์กับสหาย ถ้ารื้อฟื้นอดีตขึ้นมาไม่ได้ท่านก็ต้องทำให้หุยฟางกลับมารักท่านใหม่อีกครั้งสิ ลั่วหยางบอกผมด้วยแววตาแพรวๆไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเจ้านี่มันจะมีความคิดอะไรแบบนี้เหมือนคนอื่นเขาด้วย จริงด้วยทำไมข้าถึงคิดไม่ได้กันนะ 2 วันต่อมา 10 นาฬิกาห้างสรรพสินค้า สวัสดีครับอ้อคุณลูกค้าวันก่อนนี้ครับใส่เสื้อที่เพิ่งซื้อไปมาด้วย ฮุยฟางเอ่ยทักทายขึ้นด้วยใบหน้าประดับยิ้มอยู่ ผมเองครับ วันนี้จะรับอะไรดีครับ คุณมีตัวไหนพอจะแนะนำให้ผมได้ไหมครับ ผมพูดขึ้นอย่างยิ้มยิ้มให้กับคนตรงหน้าพอได้ยินแบบนั้นฮุยฟางก็พาผมเข้าไปในร้านเขาแนะนำเสื้อผ้ามากมายให้ผมอย่างใจเย็นพาผมเข้าไปลองชุดที่ดูเหมาะกับตัวตอนนี้ เขาเพียงดูแลผมในฐานะลูกค้าคนหนึ่งเท่านั้นแต่จิตใจของผมมันดันคิดไม่ซื่อ เพราะสัดส่วนของคุณค่อนข้างที่จะดีนะครับใส่ตัวไหนก็เลยดูดีไปหมดเลย คุณช่วยเลือกหน่อยสิครับ มันเยอะจนผมเลือกไม่ไหวเลย ใช่ว่าผมจะเลือกเองไม่ได้หรอกนะครับ แต่ผมอยากให้หุยฟางเป็นคนเลือกเสื้อผ้าที่ผมจะใส่ในวันนั้นให้ ได้ครับ ทำไมเขาหยิบจับอะไรก็ถึงดูงดงามไปหมดเลยนะ ผมว่าเชิ้ตสีขาวกับสีดำตัวนี้คุณใส่แล้วดูดีมากๆเลยนะครับ หุยฟางว่าขึ้นพร้อมกับทำท่าครุ่นคิด แบบนั้นยิ่งทำให้เขาน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นไปอีก งั้นผมเอา2ตัวนี้ละครับ2 เดือนผ่านไป ผมยังคงมาหาหุยฟางที่ร้านทุกวัน จนมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันเริ่มกลับมาสนิทกันมากขึ้นถึงจะไม่เท่าเมื่อก่อนแต่ก็ยังดีที่เขาไม่ได้ตกใจผมเหมือนครั้งก่อนแล้วหุยฟางยังคงชวนคุยเก่งเหมือนเดิม ยังคงน่ารักและใจดีเหมือนอย่างที่ผ่านมาผมอยากให้เขาจำผมได้เร็วจัง จริงด้วย ผมเคยฝันถึงคุณนะ ระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยเล่นกันตามปกติของทุกวันที่ผมมาที่นี่ หุยฟางก็ได้เอ่ยประโยคที่ทำให้ผมต้องยิ้มอย่างมีความหวังออกมา เทพธิดาความฝันและอดีตชาติท่านช่วยผมจริงๆด้วย งั้นเหรอคุณฝันว่าอะไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ก็ฝันเห็นคนที่หน้าเหมือนผมและอีกคนก็หน้าเหมือนคุณกำลังเดินเล่นด้วยกันอยู่ในวังหลวงที่นั่นมีโคมลอยเต็มฟ้า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นสมัยไหนอะครับแต่มันดูคล้ายราชวงศ์ฮั่นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ผมดีใจมากจนพูดไม่ออกเลยล่ะครับ น่าแปลกมากที่พวกเขาสองคนคุยเล่นกันอย่างมีความสุข แต่ผมกลับรู้สึกเศร้ากับภาพเหล่านั้นมากเลยครับ ผมยังคงนิ่งเงียบรอหุยฟางเอ่ยต่ออย่างตั้งใจ คุณหงจือร้องไห้ทำไมครับ ให้ตายเถอะ น้ำตาผมมันไหลออกมาทำไมกันนะ คุณเศร้ากับความฝันของผมขนาดนี้เลยเหรอครับ ผมไม่น่าเล่าให้คุณฟังเลย หุยฟางกล่าวขึ้นอย่างรู้สึกผิด ถ้ามันไม่ใช่แค่ความฝันล่ะครับ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ความคิดถึงและความรักที่ผมมีต่อหุยฟางมันกำลังจะระเบิดออกมาอยู่แล้ว หมายความว่ายังไงครับ ผมไม่เข้าใจ เลิกงานแล้วไปกับผมนะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะบอกคุณ 16 นาฬิกาบ้านหวงจือ วันนี้เจ้ากลับมาเร็วนะหวงจือ ลั่วหยางที่กำลังเงยหน้าจากทีวีหันมาเอ่ยขึ้น แต่ก็ต้องชะงักไปเมื่อสายตาได้เลื่อนมาเจอคนที่ยืนอยู่ข้างๆผม เจ้าพาหุยฟางมาที่นี่ได้อย่างไร นี่มันอะไรกัน พวกคุณเป็นใครกันแน่ หุยฟางกล่าวขึ้นอย่างไม่เข้าใจ หุยฟาง คุณใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังเอง เขานิ่งเงียบและรอผมฟังอธิบายอย่างใจเย็น สิ่งที่คุณฝันถึงมาตลอด3 เดือนนั้น มันไม่ใช่ความฝันเลยแม้แต่น้อย จะเป็นไปได้อย่างไรกัน หุยฟางอุทานขึ้นอย่างไม่เชื่อหู คุณลองมองที่กระจกใบนี้และจับมือผม ผมเอ่ยบอกกับคนตรงหน้า พร้อมกับหยิบกระจกต้องห้ามออกมา หวงจือ เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ถ้าเกิดเจ้าหายไปจากโลกใบนี้เหมือนจิ้งจอกตนก่อนๆจะทำอย่างไร ลั่วหยางว่าขึ้นอย่างหัวเสียกับการกระทำของผม ข้าทนไม่ไหวแล้วลั่วหยาง ถ้าจะให้ผมมองดูคนที่รักต้องเติบโตไปเรื่อยๆ มีครอบครัวแล้วแก่ชราจากไปแบบนั้น ใจผมมันก็ยิ่งเจ็บปวดกับการที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ถึงผมจะหายไปเมื่อใช้กระจกนี้หรือฟื้นอดีตที่สวยงามให้หุยฟาง ผมก็ยอมจากไปแต่โดยดี อย่างน้อย ผมก็ได้บอกลาเขา แต่เจ้าก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ ลั่วหยางยังคงยืนยันที่จะห้ามผม ข้าไม่รู้ว่าจะต้องทนอยู่บนโลกนี้ต่อไปเพื่อสิ่งใด หากไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับหุยฟาง ข้ารอมาเป็นพันปี ถึงจะได้พบกับเขาอีกครั้ง ข้ารู้ ลั่วหยางเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่อ่อนลง ลั่วหยาง เวลาชีวิตของมนุษย์มันไม่ได้ยืนยาวเหมือนกับจิ้งจอกขาวหรอกนะ หุยฟางจะจากข้าไปอีกเมื่อไหร่ก็ไม่อาจรู้ได้ นี่มันอะไรกัน คนที่ยืนที่นิ่งเงียบมานาน ที่เอ่ยขึ้นถามผมด้วยสีหน้าตกใจ มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะบอกความจริงทั้งหมด ให้หุยฟางได้รับรู้ หากเขาจะเลือกที่เดินจากผมไป ผมก็จะยอมปล่อยเขาไปแต่โดยดี ข้าคือหวงจือ ชายในฝันของเจ้า ข้าเฝ้ารอคอยการกลับมาของเจ้าถึงพันปี ได้แต่หวังให้เจ้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่คุณ เจ้ามองดูกระจกใบนั้นสิ ผมว่าขึ้นแล้วยื่นกระจกไปให้คนตรงหน้า หุยฟางเดินเข้ามาใกล้ๆกับกระจกบานนั้น ก่อนที่ฉากมันจะถูกฉายขึ้นมาเป็นสหายรักสองคนที่นั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างสนุกสนาน ได้เดินชมงานลอยโคมในเมืองหลวงด้วยกัน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ในภาพนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มีความสุข แต่ตอนนี้ผมกับหุยฟางกำลังร้องไห้ เมื่อเห็นภาพนั้นฉายอยู่ในกระจก นั่นข้า และข้างๆนั่นคือเจ้า ผมหันไปเอ่ยบอกกับคนข้างๆ พร้อมกับยื่นมือไปเช็ดน้ำตาของเขา น้ำตาของหุยฟางกำลังไหลรินลงมาอาบที่หน้าแก้ม หุยฟางคงสัมผัสได้ถึงความผูกพันของเราสองคนแล้วสินะ ถ้าหากวันนี้ผมต้องจากโลกนี้ไป ผมก็ยอม ขอบคุณสวรรค์ที่ท่านเมตตาให้เราได้พบกันอีกครั้ง เราว่าเรื่องราวของหุยฟางและหวงจื่อแอบเข้ากับเพลง Back in Time ของคุณลินมากค่ะ อยากให้ลองฟัง และคุณจะเข้าใจความรู้สึกในใจของหวงจื่อได้เป็นอย่างดีค่ะ